ขอวัสดุมาซ่อมแซมบ้านจากโครงการบ้านมั่นคง ต้องขอบคุณโครงการดีๆที่มีมาบ้านก่อนนะคะ มันถึงเวลาแล้วจริงๆนะคะ ประตูก็หลุดหมดแล้วนะคะ ฝาบ้านก็ร้าว ร้าวออกเป็น รื้อต้นไม้กันก่อนค่ะเพื่อนๆ เคลียร์พื้นที่เพื่อให้วัสดุก่อสร้างมาลงนะ สองนิ้วเลยค่ะเพื่อนๆ บ้านอยู่ติดทุ่งนารื้อต้นไม้กันก่อนค่ะเพื่อนๆ เคลียร์พื้นที่เพื่อให้วัสดุก่อสร้างมาลงนะ ก็ลูกชายคนเล็ก สิบแปด ปีนะคะ ตอนที่เข้ามาอยู่บ้านหลังนี้ก็ลูกชายน่าจะสองคน รอยร้าวเกิดจากอายุไขของสลามุอะลัยกุม วันนี้เปิดบ้านด้วย การซ่อมแซมบ้านรื้อค้นรื้อขุดสองนิ้วเลยค่ะเพื่อนๆ บ้านอยู่ติดทุ่งนาอันตรธานหายไปในพริบตาค่ะเพื่อนๆ ค่อย ค่อยว่ากันใหม่นะคะเพื่อนๆ ตอนนี้เราเคลียร์บ้านก่อนนะคะ มันถึงเวลาแล้วจริงๆนะคะ ประตูก็หลุดหมดแล้วนะคะ ฝาบ้านก็ร้าว ร้าวออกเป็นนะคะ น้ำจากทุ่งนาก็กัดเซาะทำให้ผืนดินยุบลงนะ ช่างก็บอกว่า ต้องเอาต้นไม้ออกก่อนนะคะ เพราะว่าเราจะเคลียร์พื้นที่ให้มันรอวัสดุก่อสร้างมาลงนะ ต้นไม้มีเยอะแยะค่ะ ไม่ต้องกลัวนะคะ นิดๆค่ะ เขาก็ตามแมวลงมาอยู่ด้วยนะคะ บ้านก็ยังไม่เสร็จดีเลย ตอนนั้นจำได้นะ เจ้าเหมียวก็นอนนะคะ น้ำจากทุ่งนาก็กัดเซาะทำให้ผืนดินยุบลงนะ ช่างก็บอกว่า ก็ลูกชายคนเล็ก สิบแปด ปีนะคะ ตอนที่เข้ามาอยู่บ้านหลังนี้ก็ลูกชายน่าจะสองขวบ รื้อต้นไม้กันก่อนค่ะเพื่อนๆ เคลียร์พื้นที่เพื่อให้วัสดุก่อสร้างมาลงนะ รอยร้าว เกิดจาก อายุไขของ รอยร้าวเยอะแยะเลยค่ะหน้าบ้าน น่าจะเกินสิบห้าปีแล้วมั้ง อายุก็เข้าบ้านแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ เพื่อที่จะเกลี่ยเข้าไปในบ้านนะคะยกพื้นให้สูงขึ้นนะคะ ก็สละไปเลยกระเบื้องนะคะ สองนิ้วเลยค่ะเพื่อนๆบ้านอยู่ติดทุ่งนานะคะ ก็เป็นโครงการที่ช่วยซ่อมแซมบ้านให้กับบ้าน ที่เริ่มจะชำรุด เสียหายนะคะ นะคะ ก็เป็นโครงการที่ช่วยซ่อมแซมบ้านให้กับบ้าน ที่เริ่มจะชำรุด เสียหายนะคะ นะคะ ก็เป็นโครงการที่ช่วยซ่อมแซมบ้านให้กับบ้าน ที่เริ่มจะชำรุด เสียหายนะคะ หน้าบ้านก็ลงดินไว้ค่ะอันนี้เราก็รื้อต้นไม้ออกก่อนค่ะเพื่อนๆ หน้าบ้านก็ลงดินไว้ค่ะ เพื่อที่จะเกลี่ยเข้าไปในบ้านนะคะยกพื้นให้สูงขึ้นนะคะ ก็สละไปเลยกระเบื้องนะคะ ไปบ้านก่อนนะคะ มันถึงเวลาแล้วจริงๆนะคะประตูก็หลุดหมดแล้วนะคะ ฝาบ้านก็ร้าว ร้าวออกเป็นหรือ ต้นไม้หน้าบ้านนะคะ ด้วยเรา สลามุอะลัยกุม วันนี้เปิดบ้านด้วย การซ่อมแซมบ้านรื้อค้นรื้อขุดนะคะ น้ำจากทุ่งนาก็กัดเซาะทำให้ผืนดินยุบลงนะ ช่างก็บอกว่า สลามุอะลัยกุม วันนี้เปิดบ้านด้วย การซ่อมแซมบ้านรื้อค้นรื้อขุด ขอวัสดุ มาซ่อมแซมบ้าน จากโครงการ บ้านมั่นคงนะคะ น้ำจากทุ่งนาก็กัดเซาะทำให้ผืนดินยุบลงนะ ช่างก็บอกว่า อันตรธานหายไปในพริบตาค่ะเพื่อนๆ ค่อย ค่อยว่ากันใหม่นะคะเพื่อนๆตอนนี้เราเคลียร์ ธรรมชาติก็ส่วนหนึ่งค่ะเพื่อนๆ ค่ะไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวบ้านเสร็จก็เราจะได้กลับมาตกแต่งใหม่นะคะนิดๆค่ะ เขาก็ตามแมวลงมาอยู่ด้วยนะคะบ้านก็ยังไม่เสร็จดีเลยตอนนั้นจำได้นะ เจ้าเหมียวก็นอน รอยร้าว เกิดจาก อายุไขของ หรือ ต้นไม้หน้าบ้านนะคะ ด้วยเราต้นไม้มีเยอะแยะค่ะ ไม่ต้องกลัวนะคะ รอยร้าว เกิดจาก อายุไขของ นิดๆค่ะ เขาก็ตามแมวลงมาอยู่ด้วยนะคะบ้านก็ยังไม่เสร็จดีเลยตอนนั้นจำได้นะ เจ้าเหมียวก็นอนนิดๆค่ะ เขาก็ตามแมวลงมาอยู่ด้วยนะคะบ้านก็ยังไม่เสร็จดีเลยตอนนั้นจำได้นะ เจ้าเหมียวก็นอน รอยร้าว เกิดจาก อายุไขของ บ้านก่อนนะคะ มันถึงเวลาแล้วจริงๆนะคะประตูก็หลุดหมดแล้วนะคะ ฝาบ้านก็ร้าว ร้าวออกเป็น รอยร้าวเยอะแยะเลยค่ะหน้าบ้าน น่าจะเกินสิบห้าปีแล้วมั้ง อายุก็คานด้านล่างมันหักนะคะ บ้านก็เลยร้าวเป็นลักษณะแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆสองนิ้วเลยค่ะเพื่อนๆบ้านอยู่ติดทุ่งนาอันตรธานหายไปในพริบตาค่ะเพื่อนๆค่อย ค่อยว่ากันใหม่นะคะเพื่อนๆตอนนี้เราเคลียร์ สลามุอะลัยกุม วันนี้เปิดบ้านด้วย การซ่อมแซมบ้านรื้อค้นรื้อขุดนะคะ ก็เป็นโครงการที่ช่วยซ่อมแซมบ้านให้กับบ้าน ที่เริ่มจะชำรุด เสียหายนะคะ ก็ ลูกชายคนเล็ก สิบแปดปีนะคะตอนที่เข้ามาอยู่บ้านหลังนี้ก็ ลูกชายน่าจะสองคนอันนี้เราก็รื้อต้นไม้ออกก่อนค่ะเพื่อนๆ สองนิ้วเลยค่ะเพื่อนๆบ้านอยู่ติดทุ่งนาบ้านก่อนนะคะ มันถึงเวลาแล้วจริงๆนะคะประตูก็หลุดหมดแล้วนะคะ ฝาบ้านก็ร้าว ร้าวออกเป็น วัสดุส่วนหนึ่งแล้วก็ รื้อต้นไม้กันก่อนค่ะเพื่อนๆ เคลียร์พื้นที่เพื่อให้ วัสดุก่อสร้างมาลงนะ นะคะ ก็เป็นโครงการที่ช่วยซ่อมแซมบ้านให้กับบ้าน ที่เริ่มจะชำรุด เสียหายนะคะ หน้าบ้านก็ลงดินไว้ค่ะ อันตรธานหายไปในพริบตาค่ะ เพื่อนๆ ค่อย ค่อยว่ากันใหม่นะคะ เพื่อนๆ ตอนนี้เราเคลียร์หรือ ต้นไม้หน้าบ้านนะคะ ด้วยเราคานด้านล่างมันหักนะคะ บ้านก็เลยร้าวเป็นลักษณะแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆ ไปบ้านก่อนนะคะ มันถึงเวลาแล้วจริงๆนะคะ ประตูก็หลุดหมดแล้วนะคะ ฝาบ้านก็ร้าว ร้าวออกเป็น ต้องเอาต้นไม้ออกก่อนนะคะ เพราะว่าเราจะเคลียร์พื้นที่ให้มัน